ก่อนหน้านี้นะคะเราเคยนำเรื่องราวของความมหัศจรรย์ของมังคุดนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะแล้วก็มีแฟนๆรายการนะคะโอ้โหติดตามกันเยอะมากนะคะเรื่องของความมหัศจรรย์ของมังคุดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าที่อเมริกานะเขาขายกันนะคะ2ปีนะคะ
อืม ค่ะ
ได้กำไรกันถึง 40,000 ล้านบาทภายใน2ปี
40,000 ล้านบาท2 ปีโอ้โห
โอ้โหตาเล็กๆนี่กลายเป็นตาโตเลยนะ
ตาโตเลยนะเป็นไปได้ยังไงอะ <laughs> โหผึ่งด้วยนะเขาบอกว่า
พอพูดเรื่องเงินขึ้นมาทีเดียวนี่ตาแบบเบิกโพลมากเลยนะคะ เขานิยมมาก
มังคุดสกัดเข้มข้นนี่นะพิเศษกว่าน้ำมังคุดทั่วๆไปอีกค่ะพี่เฟส
ใช่
อร่อยมากเลยที่สำคัญมีประโยชน์
พิเศษคืออร่อยใช่ไหมเนี่ย
อร่อยด้วยมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย
อันนี้ถือว่าถูกเลยนะคะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยที่นำมาออกรายการกันเนี่ยแฟนๆเรียกร้องมากเลยว่าอยากจะรู้จังเลยว่าสรรพคุณของเจ้ามังคุดสกัดเข้มข้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างไอ้ถ้าเราบอกไปเนี่ยนะคะก็คงจะมั่วนะคะไม่ได้ค่ะเราสองคนคงให้ความรู้เรื่องนี้ไม่ได้นะคะวันนี้ก็เลยเชิญแขกรับเชิญนะคะมาให้เกียรติในรายการของเรานะคะได้ให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของประโยชน์ของมังคุดสกัดเข้มข้นนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะเป็นผู้ก่อตั้งศูนย์วิจัยมังคุดไทยนะคะพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงอำไพปั้นทองนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญของยูเนสโกด้านต้านการอักเสบค่ะขอต้อนรับทั้งสองท่านเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองท่านเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะคะ
แต่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะกับ
เชิญค่ะ
ดรพิเชษฐ์นะคะแต่ท่านอาจารย์อำไพนะคะวันนี้เพิ่งมาเยี่ยมเยียนรายการเราเป็นครั้งแรกนะคะ
อันดับแรกเลยต้องขอถามอาจารย์พิเชษฐ์ก่อนละกันนะคะที่พี่เฟสบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยนิยมกันมากเลย
ครับ
มาก
แล้วขายเอาระยะเวลา2 ปีเนี่ยขายได้ถึง40,000 ล้านบาทเลยโอ้
40,000 ล้านบาท
ใช่ครับ
โหเป็นความจริงเหรอคะเรื่องนี้
เป็นความจริงอย่างยิ่งนะฮะแล้ววิธีการขายของเขา
อืมค่ะ
ก็ขายโดยใช้วิชาการผลงานวิจัย
ค่ะ
ของทีมนักวิจัยจากศูนย์วิจัยพัฒนามังคุดไทยคือพวกเรานี่แหละ
อืม
นะครับ นี้ก่อนตอนที่เขาใช้งานวิจัยของเราเนี่ย
ค่ะอาจารย์
เขาก็อ้างถึงผลงานที่วิจัยที่เราพบในห้องปฏิบัติการ
ค่ะ
เรามีการทดสอบในหลอดทดลองทดสอบลองกับสัตว์ทดลองแต่เราไม่ได้มีการทดลองในคนนะครับแต่เนื่องจากว่ามังคุดเนี่ยมันกินได้นะก็
ค่ะ
ค่ะ
ไปทำเป็นน้ำแล้วก็ทำให้มันอร่อยแล้วก็ขายในระบบเครือข่ายซึ่งมันเร็วแล้วเมื่อกินแล้วก็ได้ผลมากมายเลยมากมายก่ายกองมันก็เลยขยายอย่างรวดเร็วภายใน 2 ปีก็ 40,000 ล้านบาทนะครับ
อาจารย์คะ ค่ะ สรรพคุณที่ชาวอเมริกาเขาบอกว่า
ครับ ครับ
สิ่งที่เขาได้รับแล้วก็มีประโยชน์นะคะที่เขายืนยันกันเนี่ยมันคืออะไรบ้างคะ
ครับ โอเคก่อนอื่นนะครับนี่คือ
เรามาดูภาพกันก่อน
31 ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
31 ปีที่แล้วเนี่ยเราทำงานวิจัย
ค่ะ
แล้วก็มีผลงานวิจัยออกมาทางสื่อมวลชน
ค่ะ
นอกเหนือจากที่พิมพ์เผยแพร่ในวารสารทางวิชาการระดับโลกนะครับ
ค่ะ
ก็มีออกมาเยอะแยะเลยนะครับออกมาเป็นระยะระยะนะตลอดที่เวลาที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ค่ะนั่นเป็นข่าว
แล้วก็จนกระทั่งมาในปี 1991 นะครับปี
ค่ะ
91 แบงกอกโพสต์ฉบับนี้ก็เป็น
อ่า
ไปเขียนเกี่ยวกับงานวิจัยของเราทั้งหมด
ค่ะ
นะฮะที่ทำมา7 ปี 8 ปี 9 ปี 10 ปีเนี่ยมีอะไรบ้าง ว่ามีฤทธิ์มังคุดนี่มีฤทธิ์อะไรยังไงนะฮะแล้วเอกสารฉบับนี้แหละครับที่เป็นเอกสารที่ทางบริษัทอเมริกันนำไปอ้างถึงสรรพคุณของน้ำมังคุด
อื
แล้วก็ทำให้ขายดีอย่างยิ่งตลอดมา
ม อืมที่นู่นใช่ไหมคะที่อเมริกา
ครับที่โน่นนะครับ
นี่ค่ะ
ทีนี้
อืม
จากการที่เขาใช้เครือข่ายการขายระบบเครือที่เป็นขายตรง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้แล้วก็ได้ผลนะครับแล้วก็มีพบว่านี่คือกลุ่มคนที่ใช้ได้ผลนะครับ
ค่ะ
ที่เขายืนยันเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ผมขอเรียนว่านี่คือผู้ใช้จริง
อ
นะผู้ใช้จริงนะครับ
อ๋อผู้ใช้จริงยืนยันืมาว่าใช้
ม
อย่างคนติดไวรัสคนติดแบคทีเรียนะครับ
แล้วมีอะไรเป็นอะไร ค่ะ ค่ะ
คนเป็นโรคผิวหนัง
ค่ะ
ข้อเข่าปวดอักเสบนะฮะท้องอืดท้องเสียนะครับ
ค่ะ
ลดสิวโรคผิวหนังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คนที่เป็นไข้มีอาการแพ้มีอาการอักเสบ ลดอาการปวดของเส้นประสาทแล้วก็ป้องกันโรคกระดูกพรุนอันนี้สำคัญมาก
อืม
70% ของผู้หญิงเกินวัย 45 นะฮะในทั่วโลกจะมีโรคกระดูกพรุนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ป้องกันโรคเหงือกลด มันมีมากมายแล้วโรคปัญหาแผลในกระเพาะลำไส้ในกระเพาะเนี่ยชัดเจนมากวันนี้จริงๆอาจารย์อภัยมีผลเรื่องนี้
ค่ะ
ค่ะ
มาแสดงให้ทราบแล้วก็ชะลอความแก่และโรคความจำเสื่อมต้านอนุมูลอิสระนะครับป้องกันการเกิดโรคหัวใจจาก LDL cholesterol oxidation นะครับแล้วก็ลดอาการกระวนกระวายความซึมเศร้า ป้องกันอาการวิงเวียนลดความดันโลหิตนะลดอาการสันนิบาตนะคือ Parkinson disease นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
รักษาระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุล
อ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ
ืม
รวมทั้งระดับน้ำตาลในเลือดให้ปกติคือเบาหวานเนี่ยนะครับฉมังมากเลยแล้วก็ป้องกันต้อหินและต้อกระจก
ค่ะ
และ
อ้อ
ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือป้องกันเนื้องอกและมะเร็ง
อื
นะครับ
อืม
ทีนี้
ม
งานเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานที่เราพบในห้องปฏิบัติการอยู่แล้วแต่เมื่อมีการนำมาใช้ในการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์
ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นมังคุดสกัดเข้มข้นในอเมริกาเราก็เกิดความรู้สึกว่าเราน่าจะทำอะไรให้มันดีกว่านี้โดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติของบ้านเราแล้วก็ทำให้มีอุตสาหกรรมที่มั่นคงเกิดขึ้นนะโดยใช้มังคุดจากบ้านเรา
ค่ะ
บ้านเราเยอะซะด้วยนะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเรา
อืมใช่
คะมังคุด
ก็
แล้ว
นำนักวิชาการทั้งหลายแหล่ที่ทำวิจัยมังคุดนะครับ
อาจารย์อภัยด้วยนี่คะ
ค่ะ
ทั้งหมดนะครับจริงๆมีมากกว่านี้นะครับ
เป็นหนึ่งในทีม หนึ่งในทีม
ค่ะ
นี่คือทีมที่ทำมาก็อยากจะบอกว่าเป็นทีมที่ทำงานวิจัยมากที่สุด เกี่ยวกับมังคุดมากที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะอืม
ค่ะ
แล้วเราก็ทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งจะไม่เหมือนกับชาวบ้านนะฮะ
ค่ะ
คือประการแรกผมต่อนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวเราจะ ค่ะอาจารย์ ได้
ค่ะ
จะได้จบได้ด้วยการที่อาจารย์ภัยถามนะครับ
ค่ะอาจารย์ อ๋อจะได้จบใช่ไหม
ผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมานะครับจะเป็นมังคุดสกัดเข้มข้น
ค่ะ
นะฮะเราจะไม่มีการเติมน้ำตาล
ค่ะอาจารย์
ไม่เติมสีสังเคราะห์
ค่ะ
ไม่มีสารกันบูดไม่แต่งกลิ่นด้วยสารเคมีนะครับแล้วก็ไม่มีส่วนเปลือก
ค่ะ
ซึ่งอาจปนเปื้อนด้วยยาฆ่าแมลงตัวนี้สำคัญมาก
ค่ะ
ที่ต้องบอกงี้คืออาจารย์จะไม
ไม่ใช้เปลือกเลย
่ให้เปลือกลงไปเลยไม่มีนะคะ
ไม่ให้เปลือกเลยสาเหตุก็เพราะเปลือกเนี่ยมันย่อมจะมีการปนเปื้อนของยาฆ่าแมลงแน่นอน
ยาฆ่าแมลงตกค้างอยู่ที่
นะครับ
อืม
เปลือก
ปัจจุบันผลิตภัณฑ์มังคุดสกัดหรือน้ำมังคุดสกัดทั่วโลกจะมีส่วนเปลือกอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่างานวิจัยของเราเนี่ยเราทำวิจัยในเปลือก เขาก็เลยเอาเปลือกเนี่ยจับยัดใส่เลย ซึ่งตรงนี้ผมขอเรียนว่ามันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง
อืม
ค่ะ
เราต้องคำนึงสุขภาพแม้ว่าประสิทธิภาพมันดีแต่ว่าต้องคำนึงถึงความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีส่วนเปลือกใส่เข้าไปเลย
ค่ะ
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 ถ้าเห็นอะไรที่มันสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยแหละนั่นคือส่วนเปลือก
ที่แค่เข้มไปหน่อยคือเปลือกแน่
อื
ครับนะครับ
ม
ทีนี้ นอกจากว่าไม่มีเปลือกแล้ว แต่เราควบคุมสารซึ่งออกฤทธิ์ชัดเจนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดที่เราสกัดแล้วเรียกว่า GM1 เนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีปริมาณมาตรฐาน มีปริมาณมาตรฐาน นี่คือความแตกต่าง แล้วก็มีการวิทยาศาสตร์ มีวิทยาศาสตร์มารองรับชัดเจนนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
อาจารย์คะนกเคยเห็นที่เขาวางขายกันอยู่เนี่ยมันมีน้ำมังคุดด้วยไอ้แต่น้ำมังคุดกับสารสกัดจากมังคุดมันต่างยังไงกันนะคะอาจารย์
ก็น้ำมังคุด ถ้าสมมติว่าเขาน้ำมังคุดก็คือน้ำมังคุดเจือจางนะฮะ
อ๋อเป็นเจือจางเอานิดเดียว
เม็ดเดียวก็แค่ น้ำรสชาติมังคุดหรือกลิ่น
อ
ค่ะ
มังคุด
อื
ืม
ม
แต่ของเราเนี่ยเป็น
แต่อันนี้มีเนื้อด้วย
เนื้อคือหนึ่งขวดเนี่ยฮะ
อ๋อ ค่ะ
จะให้คุณค่าทางเภสัชวิทยา ที่สามารถเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันในร่างกาย คือปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล
ค่ะ
เท่ากับที่จะได้จากมังคุดทั้งหมด 45 ลูกทีเดียว
ค่ะ
ภายในหนึ่งขวดนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะงั้นถามอาจารย์อำไพบ้างนะคะอาจารย์คะในฐานะที่อาจารย์ก็เข้าไปในห้องแลบด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
คะแล้วก็ได้เห็นผลไม้มาหลากหลายชนิดละทำไมอาจารย์ถึงเลือกใช้มังคุด มาเป็น
ก็ เผอิญก็จากงานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่อาจารย์ได้สกัดแซนโทนออกมาหลายๆตัว เราก็มาสนใจว่าเอ๊ะ ชาวบ้านหรือแผนโบราณยาแผนโบราณเนี่ยได้ใช้มังคุดทำอะไรบ้าง
ค่ะ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ในนั้นเขาจะบอกว่าใช้เปลือก
ค่ะอาจารย์
นะคะมันก็มีหลายฤทธิ์อะค่ะเราก็มาดูว่ามีการทดสอบฤทธิ์อะไรไปแล้วบ้างเพราะว่ามันทำหลายแห่งไม่ใช่ทำที่เชียงใหม่แห่งเดียวที่มหาวิทยาลัยสงขลาก็ทำนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็ทางสงขลาก็ทำไปส่วนหนึ่งส่วนตัวเองก็มาสนใจฤทธิ์ระงับปวดต้านการอักเสบของ
ค่ะ
โรคข้อหรือโรคกล้ามเนื้อเนี่ยนะคะปวด
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นที่มานะคะ
อาจารย์ก็เลยได้ศึกษาด้วย
คือเนื่องจากอาจารย์
และ
ฮะ
อำไพ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยใช่
ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญของยู
ค่ะ
ทางด้านการ
เนสโก
ค่ะ
อักเสบด้วยนะคะ
ทางด้านนี้ ครับ
ค่ะ
อืม
คือทีมงานของเราจะมีแต่อันดับหนึ่งของ
ค่ะ
อ๋อ
ประเทศไทยทั้งนั้น
และที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่เราสนใจมากก็คือความปลอดภัยของการใช้เพราะฉะนั้นที่แลบก็จะทดสอบความเป็นพิษด้วยซึ่งอันนี้เราก็พบว่า
ค่ะ อ๋อ
มันไม่มีพิษนะคะหลังจากที่เราทดสอบแซนโทนหลายตัวแล้วก็พบว่าตัว
ค่ะ
GM1 ที่อาจารย์พิเชษแยกออกมาเนี่ยนะคะเป็นตัวที่มีฤทธิ์ดีมาก
ค่ะอาจารย์ โอ้
ก็สนใจตัวนี้แล้วเราก็เอามาทดสอบความเป็นพิษนะคะ ซึ่งเราพบว่าเราให้หนูไป ประมาณ 3 กรัมต่อกิโลเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้เกิดอะไรเลย ซึ่งตามมาตรฐานสากลเนี่ยถ้า 2 กรัมต่อกิโลไม่ก่อให้เกิดพิษอะไรก็ถือว่าปลอดภัยแต่นี่เราทำขึ้นไปถึง
อ๋อ
3 กรัม
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตัวที่ปลอดภัยแล้วก็มีสรรพคุณมีประโยชน์มากมายนะคะเป็นมังคุดสกัดเข้มข้นมีหน่วยงานใดที่ให้การสนับสนุนบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ
อาจารย์คะ
คือในงานวิจัยขณะนี้นะครับ
ค่ะ
เราได้ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร ซึ่งเป็นองค์การมหาชน
ค่ะ ค่ะอาจารย์
วัตถุประสงค์ก็คือว่าวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์จากมังคุดแปรรูปนะครับแปรรูปแล้วก็ทำให้เกิดอุตสาหกรรมยั่งยืนขึ้นมานะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็มีการร่วมทุนสนับสนุนการวิจัยนะ
ค่ะ
จากสวก.หรือที่สำนักงานวิจัยพัฒนาการเกษตร
ค่ะ ค่ะ
กับบริษัทเอเจนต์ไฟโตซูติคอลส์แล้วก็ใส่เงินกันคนละบาทต่อบาทนี่นะครับแล้วก็เอาให้ศูนย์วิจัยพัฒนามังคุดไทยเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการวิจัยพัฒนา
อืม
จนกระทั่งให้มันชัดเจนแล้วเราก็มีการเซ็นสัญญานะครับ ขอกลับไปที่ภาพแรกครับภาพแรกนี่เมื่อกี้นี้ก็เป็นภาพอันนี้ก็เอาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ครับนี่เป็นภาพที่ดร.นภาวรรณผู้อำนวยการกับเราเนี่ยนะฮะร่วมลงนามในสัญญาร่วมสนับสนุนการวิจัยด้วยกันเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
แขกผู้มีเกียรติเข้าไปรวมทั้งผู้อำนวยการสถาบันอาหารแห่งชาติซึ่งจะเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่เข้ามาสนับสนุนมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ให้ออกไปสู่ตลาดโลกในลักษณะเป็นผลิตภัณฑ์มาตรฐานสากลนะครับแล้วเนื่องจากงานของเราเป็นงานวิจัยเราก็ไปแสดงผลงานวิจัยของเราที่ศูนย์เศรษฐกิจเมื่อเร็วๆนี้นะครับแล้วภาพต่อไปก็จะเห็นว่า
ค่ะ
ภาพของเราเนี่ยผลงานของเราได้รับความสนใจจากสมเด็จพระเทพนะครับซึ่งท่านก็ทรงให้ความสนใจเป็นพิเศษในเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วเราก็ได้มีโอกาสได้บรรยายถึงความ สมบูรณ์ทางการวิชาการที่เราใส่เข้าไปในการพัฒนามังคุด
ค่ะ
สกัดเข้มข้นนี้ครับ
อืม
สรรพคุณเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องของความมหัศจรรย์ของมังคุดกันนะคะสักครู่เดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้รายการคลินิกชีวรักษ์ค่ะเราพูดคุยกันเรื่องของมังคุดสกัดเข้มข้นนะคะจากกับอาจารย์พิเชษฐ์และอาจารย์อัมภัยนั่นเองนะคะที่บอกไปแล้วว่าโปรโมชั่นเนี่ยพิเศษจริงๆเลยค่ะ <laughs> แล้วที่สำคัญดื่มง่าย
มีคน
รสชาติอร่อยมีประโยชน์ต่อร่างกายเยอะไปหมดเลยล่ะค่ะพี่เฟส
ค่ะ โอ้ดูพีคทีเดียวนะคะกลับมาคุยกับอาจารย์กันต่อแล้วกัน
แล้ว เมื่อสักครู่ที่พี่เฟสบอกไปนะว่ามังคุดสกัดเข้มข้นเนี่ยมันมีความมหัศจรรย์มากเลยมหัศจรรย์ยังไงคะอาจารย์พิเชษฐ์
จ้ะ มหัศจรรย์มาก
ครับคือประการแรกทีเดียวเนี่ยตอนนี้เรามีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่คิดว่าสำคัญมากๆแล้วเป็นกลุ่มเดียวในโลกที่เรามีข้อมูลตรงนี้
ค่ะ
GM1 ในมังคุดที่เราสกัดออกมานี่นะครับ
ค่ะ
สามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุล
ค่ะ
ถ้าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรามากไปก็ไม่ดีเป็น
ปรับ ใช่
โรคแพ้ภูมิตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าน้อยไปก็จะเป็นโรคง่าย
น้อยไปก็ อ่าป่วยง่าย
นะครับเพราะฉะนั้น ภูมิบำบัดในปัจจุบันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
ค่ะ
และเราพบว่าการได้ภูมิบำบัดที่สมดุลที่ดีมากๆเนี่ยเกิดขึ้นจากการดื่มน้ำ My Health นี่แหละครับ
อ
อ๋อน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นตัวนี้
ื ม
ครับ
ค่ะ
อาจารย์คะวันหนึ่งเนี่ยเราต้องดื่มปริมาณแค่ไหนหลายๆคนคงจะมีคำถามอยู่ในใจนะดื่มแค่ไหนเลยถึงจะพอ
จริงๆก็ดื่มตามสะดวกนะฮะดื่มไปทั้งบ้านดื่มมาทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูกด้วยก็ดื่ม
ต้องดื่มตลอดทุกวันวันละ
ครับ คือดื่มแล้วมันเป็นอร่อยอ่ะมันดื่มเป็นอาหาร
ค่ะ
หนู
ก็ได้นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นอาหารมื้อก็ยังได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ดื่มก่อนนอนก็ได้นะครับแล้วก็ตื่นเช้าก็ขับถ่ายสบาย
ค่ะ ต่อวันอาจจะครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์บอกว่าให้เก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้
ครึ่งขวดครึ่งขวดนะฮะสักครึ่งขวด ครับแต่ถ้าอยากใครที่อยากจะดื่มแล้วเพื่อจะรักษา ปัญหาในร่างกายอย่างเช่นที่อาจารย์อำไพจะพูดถึงนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็คือให้วันละขวด
ก็ให้ดื่มวันละขวดลองคนที่
อาจารย์นำภัยนี่บอกว่ามีเคสตัวอย่างด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะคนที่ นำไปดื่ม
เรา นำไปใช้กับคนที่ป่วยเป็นโรคกระเพาะแผลกระเพาะอาหารนะคะ
ค่ะเป็นแผลในกระเพาะอาหารนะคะ
ค่ะซึ่งเขาก็จะใช้ยารักษาแผลกระเพาะอาหารเป็นครั้งเป็นคราวเมื่อเขาปวดท้องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
พอเขาหันมาเริ่ม อยากจะลองดูเนี่ยนะคะเราก็ให้เขาหยุดยานะคะ
ค่ะอาจารย์
แล้วก็ลองใช้ My Health เนี่ยค่ะ วันละ1ขวด
อืม
ซึ่งเราให้เขาเลือกดื่มได้ว่าเขาจะดื่ม เช้าเย็น2 หนนะคะเช้ากับเย็นหรือจะ
ค่ะ
เช้าครึ่งหนึ่งเย็นครึ่งหนึ่งก็ได้
ค่ะหรือจะเป็นวันละ3ครั้งก็ได้เช้ากลางวันเย็นแล้วแต่เขาสะดวกหรือเขาอยากจะดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ซึ่งจากเคสที่เราลองทดสอบไปเนี่ยนะคะเขาเห็นผลภายใน1อาทิตย์เลยค่ะนั่นก็คือว่าพอดื่มไปอาการเขาจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นคืออาการปวดจะค่อยทุเลาลงไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
และพอครบอาทิตย์นี้อาการปวดเขาหายไป
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกรณีเรื้อรัง
ค่ะ
เหรอคะ
ค่ะเป็นกรณี
นะฮะ
ค่ะ
อ๋อคนที่เป็นกระเพาะเป็นแผลในกระเพาะมานานมากแล้วเขากลับไปตรวจไหมคะอาจารย์คะ
เรื้อรังอันนี้ ค่ะ ค่ะ เขาไม่ได้ตรวจค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นแบบเขามาอาสาสมัครขอดื่มนะ
อยากลอง
ค่ะ
คะอยากลองแล้วก็ได้ผลดี
อ๋อ แล้ว อ๋อ
ซึ่งตอนนี้เราก็ให้เขาดื่มต่อไป
ก็ไม่เป็นอาการตรงนั้นก็ไม่มี
ค่ะเขาก็จะดื่มต่อไปเพราะเราให้ไป12ขวด2แพ็คนะคะ
ค่ะ
อ๋อหนึ่งคอร์สก็คือ 6 ขวด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อาจารย์คะแล้วมีเคสอื่นๆอีกไหมคะ
อืม
เคสอื่นๆนี่ ก็เป็นเคสปวดข้อนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็วันละขวดเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ
อืม
ก็เห็นผลค่อนข้างชัดเหมือนกันนะคะถ้าอาการปวดนั้นไม่ได้รุนแรงมากๆแบบปวดจากมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นเรา
ค่ะค่ะ
อืม
คงนับไม่ได้แต่ปวดข้อปวดกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ก็เห็นผลชัดภายใน1อาทิตย์เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมเห็นบอกว่ามีการรักษาโรคครอบจักรวาลได้เลยเหรอคะอาจารย์
ผม นะฮะนั่นคือสาเหตุของ
ค่ะ
ค่ะ
การที่ปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล
อื
อืมถ้าร่างกายเรา
นะครับ
ม
สมดุลแล้วเราก็ไม่
ค่ะ
ครับก็
ป่วย
ค่ะ
โรคทั้งหลายแหล่ก็จะไม่เกิดนะครับก็ป้องกัน
ค่ะ
อ๋อ
ได้ผมอยากจะเรียนอีกนิดหนึ่งว่าส่วนที่ เกี่ยวกับประสิทธิภาพซึ่งหลายคนอยากจะสนใจนะหรือสนใจอยากจะรับทราบดื่มแล้วผิวพรรณดีแน่นอน
ค่ะ อ๋อ
สิวฝ้าสิวจะหายไปนะ
ค่ะ
ค่ะ
สิวจะค่อยหายแล้วผิวพรรณชัดเจนนะครับ
หลายๆคน ค่ะคงจะสงสัยว่าอุ๊ยถ้าฉันกินมังคุดที่บ้านฉันได้ไหม
ก็ย่อมจะได้ฮะแต่ดื่ม
เหมือนกันไหมคะอาจารย์
ก็กินสักวันละ45ลูกนะฮะ
ค่ะโอ้โฮเยอะเลยนะ 45ลูก <chuckles>
เท่ากับน้ำ เลือกเอาหรือว่าน้ำ1 ขวดนะฮะ
เออ
ตอนนี้45ลูกมันก็เท่ากับ3กิโลนะฮะตอนนี้ก็เฉพาะ
ค่ะ
อืม
มังคุดก็150 บาทแล้วนะ
อืมจะต้องมา
ค่ะ
ครับ
นั่งแกะนั่งแงะกัน
ครับ
หลายอย่างใช่ไหมอาจารย์คะแล้วก็ต้องมีคนสงสัยอีกว่าหวานไหมกินแล้วคนที่เป็นเบาหวานทานได้ไหม
อีกเนาะเออลำบาก
ครับ
ก็ต้องมีคนสงสัย
จริงๆแล้วผมกำลังจะเรียนว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยให้ดื่มเถอะ
ค่ะ
ระดับน้ำตาลเนี่ยจะมีโอกาสลดลงมาค่อนข้างจะชัดเจน
เพราะ อืม
นะครับ
ให้สังเกตยังไงคะให้ดื่มไปสักประมาณแค่ไหนหรือว่ายังไงคะอาจารย์
ผมว่าเดี๋ยวปัจจุบันนี้คนเป็นเบาหวานเนี่ยเขามีเครื่องวัดของเขาอยู่
ค่ะ อ๋
ค่ะ
นะฮะเขาวัดอยู่นะครับมาดื่มแล้วก็ไป
อ ก็ลองวัดดู
ภายใน 2-3 วันวัดดูไปเรื่อยๆทุกวันแล้วจะพบความประหลาดใจ
2-3 วันลองวัดดู
อืมแล้วที่
แสดงว่ามีคนที่เป็นเบาหวานกินแล้วก็
ทีนี้ครับคือผมเองเนี่ยไม่สามารถพูดตรงนี้ชัดๆได้เพราะว่าเรามันเป็นเครื่องดื่ม
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ไอการที่เราบอกว่าใช้รักษาโน้นรักษานี้
มันไม่ใช่คือรักษา
มันจะผิดระเบียบของอย.
ถูกต้อง
นะฮะถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ลองดื่มดูเพราะว่าสิ่งที่เราพบจากในข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มันยืนยันชัดเจนว่าเอามีโอกาสที่เป็นอย่างนี้แล้วก็มีการใช้ในอเมริกาแล้วนะฮะแล้วเราก็ได้แต่นำ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นจริงมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ค่ะ
แต่การที่เราบอกว่าน้ำมังคุดนี้ช่วยรักษาโรคกระเพาะ
ไม่ใช่นะคะ
ทำไม่ได้
ค่ะ
นะฮะแต่ว่านะครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะ
ใช่
ใช่ครับ
ดูแลแบบสมดุล
แล้ว
ใช่ครับ
นะคะไม่ได้แบบไปรักษาโรคแต่ว่าเราเป็นการป้องกันไว้ก่อน
ค่ะ
ครับ
ดื่มเพื่อสุขภาพที่ดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะอืม
นะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบโทรไปนะคะตอนนี้โปรโมชั่นเขาพิเศษจริงๆจ้ะ
ใช้บริการนิยมกันมากเลยนะแต่ถ้าสมมติว่าเราไปซื้อที่อเมริกาแพงกว่าที่ประเทศไทยไหมคะอาจารย์
โอ้แน่นอนครับคือ ในอเมริกาเนี่ย1ขวดนี้เท่ากับครึ่งขวดของที่ขายเขาขายอยู่ในขวดละ1,000 บาท
ขวดละ1,000 บาทโอ้แต่ว่าในประเทศไทยในรายการของเรา
ครับ ขวดละ1,000 บาท
ราคาพันกว่าๆนิดๆเออใช่
6 ขวดเนี่ยพันนิด
ดูน้องนกตื่นตาตื่น
6 ขวด
ครับ
ใจมากพี่
ตื่นเต้นไงครั้งแรก
อนุญาตให้น้องนก ซื้อไปเลย1ชุด
ก็อยากจะเรียนว่า
<laughs>
เมื่อเราส่งออกราคามันก็สูงขึ้น
ค่ะ
แต่ในประเทศไทยก็แน่นอนนะ
เออค่ะ
แต่
พวก
ใช
ของเราส่งออกไหมคะเรา
เรา
่
ส่งออกไหมคะ
อ๋อตอนนี้ประเทศแรกผมเพิ่งกลับมาญี่ปุ่นนะครับ
อ้าว
เราส่งออกญี่ปุ่นแน่นอน
อืม
ส่งออก
ค่ะ
นะครับ
แล้วนะคะ
แล้วก็กำลังจะไปอเมริกานะครับในงาน Fancy Food ซึ่งจะมีผู้บริโภคผู้จัดจำหน่ายมาจากทั่วโลกเข้ามา
ค่ะ
เมืองนอกนี่ขวดเป็นพันเหรอคะอาจารย์
อืม
ครับ
บ้านเราขวดตกขวดละ200
200 กว่าบาทเออ 200
แล้วก็ ประสิทธิภาพสู้กันไม่ได้
อ๋อแต่ประสิทธิภาพ
แล้วก็มีแต่
อืม
เราดีกว่าด้วยใช่ไงเพราะ
เปลือก แล้วก็ปลอดภัยกว่าด้วย
ปลอดภัยนะคะมีประสิทธิภาพที่
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับคือเราพูดด้วยความมั่นใจเพราะว่าเราคือหนึ่งเดียวในโลกนี้
สูงกว่า ค่ะอาจารย์
ที่ทำการวิจัยอย่าง ครบวงจร
30
ค่ะ
แล้วก็ทำเวลามาต่อเนื่องไม่ใช่ผมเองคนเดียว
ปี ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์อำไพอาจารย์
ทีมวิจัย
เป็นทีมงานอื
ปัญญามีทีมงานเป็น10 คนนะครับ
อืม
มค่ะ
แล้วก็มีขุมปัญญาทางวิทยาศาสตร์นะฮะเกี่ยวกับมังคุดเนี่ยมากที่สุดในโลกอยู่แล้ว
ค่ะ
อือฮึ
เพราะสิ่งที่เราทำเราคำนึงความปลอดภัยมาก่อนประสิทธิภาพเราชัดเจนอยู่แล้วล่ะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่อาจารย์บอกว่ามีการเปิดตัวแล้วในประเทศไทย
ครับ
ในงานเนี่ยมีการตอบรับมากไหมคะอาจารย์
มีการจะไม่ก็มีผู้จำหน่ายนะฮะจากต่างประเทศเข้ามามากมายเป็นการเปิดตัวของเราที่งาน THAIFEX
ค่ะ
World of Food Asia นะครับอันนี้เป็นภาพที่นี้ไปก็เป็นภาพของ การ
อาจารย์อำไพไปด้วยป่ะคะเนี่ย
อ๋ออันนี้ไม่ได้ไปด้วยค่ะ
ครับ
อันนี้อาจารย์อยู่ในห้องแลบ
ครับ ครับ
ไหนคะนี่ไงเห็นอาจารย์แล้วเห็นอาจารย์พิ
อาจารย์พิเชษไปเองเลย
ครับ
เชษฐ์แล้ว
นะอืม
เปิดตัวที่ไหนคะเนี่ยอาจารย์คะ
อันนี้เป็นภาพที่ผู้ใหญ่ของกระทรวงเกษตรมาเป็นสักขีพยานนะฮะมาเป็นสักขีพยานในการลงสัญญาเซ็นสัญญาร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ที่เห็นก็คือดร.ยุทธศักดิ์สุภสรเนี่ยคุณหญิงจำนงศรีกับธนินทร์หานเจนลักษณ์นะครับซึ่งก็
ค่ะ
อืม
เป็นที่รู้จักในวงการสังคมอย่างดีดร.ยุทธศักดิ์ก็คือ ผู้อำนวยการของ สำนักอาหารแห่งชาตินะครับก็มาเป็นสักขีพยานเพื่อจะยืนยันว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยต้องถูกต้องตามหลักมาตรฐานสากล
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีการนำผลิตภัณฑ์นี้ออกสู่ตลาดโลก
ค่ะ
โดยการร่วมกันระหว่างศูนย์วิจัยพัฒนามังคุดไทยร่วมกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรเพื่อบริโภคมหาชนและสถาบันอาหารแห่งชาติในลักษณะ3ประสานนำผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดโลก
ค่ะ
เพื่อที่จะยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ของเราปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงและมีมาตรฐานสากลแน่นอน
อืมค่ะก่อนที่จะเข้ารายการค่ะพี่เฟสนุกได้คุยกับอาจารย์เขาบอกว่ามีคนที่ซื้อน้ำมังคุดสกัดน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นไปแล้วก็ดื่มเพียงแค่2-3วันนะเขาเป็นอาการภูมิแพ้
จ้ะ อืม อ
ครับ
แล้วอาการภูมิแพ้นี่ดีขึ้นเลยเห
ืม
ครับ
รอคะอาจารย์
ครับ ก็ภูมิแพ้นี่
อืม
2-3 วันฮะ
ค่ะ
2-3 วันก็น่าจะรู้เรื่องนะครับ
2-3วันนี้ก็วันละขวดก็3ขวดเองใช่ไหมคะ
อืม
อาจจะน้อยกว่านั้นหรืออาจจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่อาการ
อืมขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วย
ครับ ถ้าเป็นเล็กๆน้อยๆก็ทานน้อยถ้าเป็นมากๆก็อาจจะต้องมากหน่อย
ค่ะ อ่า
ค่ะ
มันหลายคนบอกว่าค่าใช้จ่ายมันสูงแต่ถ้าทานแล้วมันได้
มันดี
มันดีต่อสุขภาพนะ
ผลนะแล้วมันอร่อยอ่ะ
ถ้าห
อืม
มันไม่เหมือนกินยานะ
ายแล้ว ค่ะ
ใช่
ครับก็เหมือนไปกินเครื่องดื่มแล้วแถมเป็นอาหารด้วยนะ
ค่ะ
กินแล้วอิ่มนะครับ
ๆค่ะ
ใช่แล้วเราก็ป้องกันไว้โรคอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ
กินแล้วอิ่มนะ
อืมใช่แล้ว
ไม่ใช่แค่โรคภูมิแพ้อย่างเดียวนะคะแล้วก็เรามีอีกภาพหนึ่งในเรื่อง
ครับ ครับ
อาจารย์ไปเมืองทองมาใช่ไหมคะ
นั่นก็เป็นงานเปิดตัวของเราที่งานไทเฟก
อันนั้นเป็นงานอะไรคะ
ค่ะ
ตอนนี้ภาพคงจะเข้ามาถูกต้องนี่ครับครับ
อ๋อ นี่ งานเปิดตัวใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ก็มีแขกเข้ามานะครับแล้วก็นั่นมาริโอครับ
เป็นไงโอ้ มาริโอ
อืม
เขาให้ผมไปดึงแขกมาดูมาริโอฮะ
อ๋อ อาจารย์นี่เป็นตัวเมนนะมาริโอนี่เอ็กซ์ตร้าเลยนี่เห็นไหมล่ะ
<laughs> โอ้แต่คนเยอะมากเลยนะสนใจอะ
นะก็แล้วก็อาจารย์ดร.ปรัชญานะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ข้อเข่า
ตอนนี้มาริโอเขาดื่มไหมคะเนี่ย
ก็เรียกว่า วันนี้ก็สงสัยว่าได้เอาไปให้คุณพ่อใช้
อื
อ๋อให้คุณพ่อดื่ม
ที่เป็นโรคเบาหวาน
ม
ครับ
ด้วย
ค่ะ โอ้โฮ
อ้าว ตอนนี้อาจารย์อภัยดื่มน้ำสกัดเข้มข้นมังคุดไหมคะ
กระเพาะหายแล้วใช่
ดื่มไหมคะ
ก็ดื่มค่ะเพราะว่าแต่เดิมนี่ใช้
<chuckles>
GM1
ค่ะ
ค่ะ
ในรูปแคปซูลมาก่อนแล้วมันก็
ค่ะ
อ๋อ
โรคปวดข้ออะไรมันก็หายไปรวมทั้งโรคกระเพาะอาหารเพราะตัวเอง
อ๋ออาจารย์เป็นโรคกระเพาะเหรอคะ
ค่ะเพราะว่าทำงานในห้องแลบมันก็ค่อนข้างเครียดนะ
ใช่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 
ค่ะไม่มีเวลา
ค่ะ
แต่ตอนนี้อาจารย์หายแล้วนะคะ
ทานอาหารอืม
หายแล้วค่ะ
ผมเรียนว่าอย่างนี้เกี่ยวกับความมั่นใจของเราในการ
คะ ค่ะ
ค่ะ
ที่จะบอกว่าน้ำมังคุดเนี่ยมันจะของ สารสกัดมังคุดเข้มข้นของเราเนี่ย
ค่ะ
จะมีโอกาสช่วยคนได้อย่างไร คือจากแคปซูลของเราเนี่ยที่ใช้ได้ผลนะฮะเราก็เอา GM1 ในแคปซูลที่ใช้ต่อวันแล้วได้ผลเนี่ยใส่เข้าไปในน้ำ1ขวดนี่แหละ
ค่ะ
สารสกัด1 ขวดนี่แหละนี่คืองานวิจัยของเรา
อืม ค่ะ
กับสำนักงานพัฒนาการวิจัย แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการทดสอบกับอาสาสมัคร
ค่ะ
จนแน่ใจว่าได้ผลแน่นอน 100%
นะคะนี่คือผลสรุปนะคะของความมหัศจรรย์ของมังคุดสกัดเข้มข้นนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้ายังไงคุณผู้ชมก็ลองโทรไปสอบถามได้นะคะอาจารย์คะ
คุณเพชรเสริมนิดนึงคือขณะนี้มันมีออกมาเยอะมากเลยน้ำมังคุดจากที่เราไปสร้างกระแสตรงนั้นนะฮะก็
จ้ะจ้ะ
ค่ะ
มีออกมามากเพราะนั้นออกมาหลากหลายได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างแพงมากๆถูกมากๆนะฮะแต่ที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องให้แน่ใจว่ามันมีความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้า ปลอดภัยก็ดื่มซะ
My Health เนี่ยเราก็รับประกันความปลอดภัย 100%
นะคะโทรไปแล้วกันนะคะ
100%เลยนะคะใช่แล้วเป็นงานวิจัยของคนไทยด้วย
เดี๋ยวที่เหลือให้อาจารย์อภัยแล้วกันที่เหลือ
ค่ะ
ค่ะ
ให้อาจารย์อภัยดื่มต่อคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็หมดเวลาในเรื่องราวดีๆของความมหัศจรรย์ของมังคุดสกัดเข้มข้นแล้วนะคะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าเราจะมีอะไรมาฝากกันบ้างวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะอาจารย์พิเชษฐ์และอาจารย์อภัยด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ